แปดบทสวดธรรมจากกัปปวัตนสูตรเมื่อกี้สวดถ,ถึงหน้าที่สิบห้าดหมดนะครับผมขอต่อนะครับอิทางทุกขางทุกขันนิโรโทรอิยชา,าจัน ติเมพีเกเวบุผีอนันตสุเตสุตาเมสุจากกงถ้าปาทิยานังถ้าปาทิปัญญาถ้าปาทิวิจารถ้ปาทิอาโลโกถ้าปาทิตังโคปานิทังทุกขันิโรธกะโทอริยสัจจันสัญชิกาธรรมพันติเมพีเกเวบุ เอนะโนสุเตสุจามเมสุจาคุงตะปาริยานังปาริปัญญาอุททภาธิวิชาอุททภาธิอาโลโกอุททปาริตังโขปานิตังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสังสิกาทานภาติเมภิกขเววุเตอนุโมตุเตสุจามเมสุจาคุง ปาทิยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโอปัิญทางทุกขันิโรอริยสัจจังสัญชิกาตันติเมนพิกเวบ,บุเพอนันโนสุเตสุจักุงอุทุปาทิยานังทัปาทิปัญญา ทัพาทิวิชาอุพพาทิอาโลโกตัาพายิจังทุกขานิโรธกามิลิปฏิปทาอริยสัจจันติเมสุขเวบุเปอ้น,นันนสุตเตสุธมเมสุจักขุงปาพิยานังอุพพาิปัญญาอุพพาทิวิชา รัปปารทิอาโลโกอุทปาทิตังโ้อปานิทังทุกขานิโรธกามินีปฏิปทาอริยสัจจคาเวตันตัปปันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุจันเมสุจักพุงรัปปารทิยานังรัปปารธิปัญญาอุทปาริวิชาอุทปารทิอาโลโก พระปาดิตังโกปนิตังทกันิโรธกาณิเนีปฏิปทาริยสัจจังพาวิตันติเมอเวบุกเทนันุสตสุจามเมสุจักุทุปาธิยานังทุปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวากีวันจะเมีภิกขเว สเมสุจตุสุอาลิยาสัจเจสุเอวันติปะฏิบังคสสาษาสักภาษาภาาการัญธาภูตังยานธาสสนังนะสุวิสุธรรมะโหสีเนวะตาวาอังพิคเวสเทวะเกโรเกสมาและเกสปัมมะเกสจัจมาณปรมานิยาปัายาสเว thế tha ma nu sanh ya nu ta lang samma sampo thi nghe bi samputo panjan ya sinh ya doja me po me phi khai ye me su ali ya sati su evan tipya bali wa lang dasa tapas dasaka lang ya tang ya อุปิสุตังอโหสิอะสะหังสุเสวะเทวะเจโรเจสัมมาละเจสัพพามะเจสัสนัมภรมมนิยาปชาโยสเทวะมนุษยานตทะลังสัสามโพสานิสามภุตตุบัญจันยาสิงยานันจะเมีจะป็นนิมิตาสะนังอุตตปาทิภะอุปาเม วิโมติยะมันติมาชาตินาทินานิบุกนับปโตวโวติอิทัโมโวจัพคาวาอันตมนาปจ,จวา,ากกปะวะขิยาเบกขุปวะคตโตปาสิตังอภินนทงอิะสะยิมัสสะมิจะปานาเบ ยากการาสมิงภายามาเนอายสมโตกวันทันยันสะวิชชังวิตามังธรรมมาจากคงเปาทิยังจิติสะมุทะยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเจจะพระวอบตาธรรมจากเกผูมาเทวาสัตธมนูษาเบสุมีนนรมธรรมปวัตภาารานสิยาสีปตเนิมะตายนุตัลามธรรมจากกาปวัติตาปวัติยังสมานีนวปะปมมนีนวะวาทเทวินวามาลีนวาคัมมุนาวาเจ นาจิกวาโลกาสุเมนตีภุมภานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาธรรมุสราวีสุงจาตุมหาราธิกานังเทวานังสัตตังสุตวา ตาวติงสาเทวาสาธว์มนุสา์สเบสูงตาวติงสาหนังเทวานังสังสุตวายามาเทวาสาธว์มนุสย์สเบสูงยามานังเทวานังสัตตังสุตวายาวา ราตมานุสสะเวสุขุจิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมานนติเจวาสัตมานุสสะเวสุขุนิมานนตินังเทวานังทังสุตตานินิตะมัสสะวัต ทัสตีเทวาสัตวานุสาวีสุปลานีมตวสตาวีนางเทวานางสัตสุตวาปมมกายิกาเทวาสัตวานุสาวสุ เอตัมภะขวตาราลานสิยังสิปันนีมิขตาเยานุตาลัม่จักกังปวัตติตังอาปวัติยังสมานีนวะพรมานีนวะทีเลนวะมาเลยนวะปัมมุนาวะเกลาจิวะโลกาสิมิติอิติหเตนะคันติ เอนะเตนะมุตมุตินัยาวะปปามโลกะสาธุอาปุตการกันทีอายาจะตัสสะสหาสีโลกะธาตุสามกามปิสามปะกามปิสามปะเวทิอาปานุตะโอลาโลอาหะโสโลเจปตุมะโหสิอาติกามเมวะเทวานังเทวา kawang ada ku, pakawa ada nang ta si ni si anja si ayah, aya si wata ko bondan yo de a aya bondan tawa wa นามังูวีวีก้าทุตธานุสติเดเดปิโสภะกะวามหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมปันโนสุกตโรกวิทูอนุตโรปุริสัตรามาซาราติสาต้าเทวมนุสตานังพุทโธภะกะวาตีสิบธรรมานุสติสวากาโตภะคะวตาธมโม กันที่ดีกว่าลกโกวายหิปาสิโกว่าเนี่ยคัดจัดตังเบทิตโกวินยูฮีทสิบเด็ดสังคานุสติสิบอันโนอุปฏิปันโนพกวตสากักังก โอชุปติปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆย่ายะปเิปานโนพระกะโตสาวกสังโฆซามีจิปฏิปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตารีปุริสายุคานิอัตตาปุริสาบุคาลาเอสากะเขาวันโตสาวกสังโฆกเนโยตังเนโยตทปิเนโยอัญเชลีกาเรนิโยอนุตารังปุนดาเกตังโนตัสซาจิง สิบสองสักกตวะสักกตวะพุทธะรัตนานังโสดังอุตมังวัลังหิตังเทวามนุษยานังพุทธเตชะนาสุตินานันสันตุปตตวะสัพเพทุขาวุบะเสมนตุเตสักกตวะธรรมะรัตนานังโสรังุตมังวัลังปะวิลาหูปัสสะมานังธรรมเตชะนาสุตินานันสันตุปตตวะสัพเพภายะ พยาบูสะปัสเมียนตุเตสกตวาสังฆลตนานางูสะทังตบังบาลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆระตเชนะโสตินานสันตุปทบาทสเปโรคาวูปัสเมนตุเตสิบสามพักคาถาชินนาบัญชรเจยาสนากตาพุถะเชอาวามาลังสะวาหานังสะจัตุสัจจะ สัพพะนะสังเยวิงปิวิวิงสูนัลลาสพะตันหังกะลาทะโยพุททางอังทะวีสตินายกาสัพเพปสติทิตาไมหังมันทะเกติสมุนิสาสรา สี้เสบดิกิตาไมหังมันตะเกเตมุนิสาราชีเสปฏิิโตไม่หังุตโตทะมทะวิโรจเนสังโฆปฏิปิโตมมยหังวเสะพะคุนาปรโรอัทยะทเยน,นุุตโตปุาดโตทนีคนทันโยปิ ภิกขะสมิวงศันนาโนเถวามเจอทเกเนสเวมุไมหังอาสุงอารันตนาหลาจักสโพุจะมหาโนมุอาภาสุวามาโตเกเกสตวยติภิคสมิสุริโยวาปะพังกาโรนิสันมะหินนโนสิริสัมปันโน สสิโตมุนิุนคาวตุมาลกสปเทโลเมสีจิตตาวาทะโกโสัมหังวาทะเนจังปฏิชาสิปุนากโลปโนอังคุลิมาโรจาวปาลินันตสิวะลีเทราปันอิเมีชะตานาระเกตีและกะมะมะอาะมะ Sesaati jita maha tela wisita cina sa maga eita si maha tela cita wan to cina la sa charanta cina angka mangkesusanti ta ratanang pula to asi ta kini meta sutakang tekadang panjato asi wami angkulima Rakang kanta mula pakring tanka ada nabi ya as kasih tanang asih sisa pakarasa kan ditajina nana warak sang luta sap apaka dalang kata rada vita di sanjara นัตุปัตวาสิสาบินะยังจัณฑะอนนันตชีนัติสชาสโตมี a จิตเจนัสัธาพุทธมุตต a ันจรีชีนั a ันจรมันนำมวิรัลัมตรรมะฮีอาเลสัาปาริยตุมังสเปต มหาปุริสาสะพัดอิจเจมะมันโตสุกโตสุลโคชินานุปาเวนะชิตุปัตตบูตัมานุปาเวนะสิตาลิสังโฆรังกานุปาเวนะตันดาราโยสัธรรมานุปาวะปลิโตเทลานิชินาปันสุนี